สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของลุงแจ่มออนแอร์นะคะวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันค่ะที่ดิฉันติยากรวงเลิศวาทิมารับหน้าที่แทนคุณนยานะคะแต่แน่นอนว่าชื่อรายการลุงแจ่มออนแอร์นั้นผู้ดำเนินรายการร่วมกันและจริงๆก็เป็นเจ้าของรายการนะคะก็คือคุณลุงแจ่มแห่ง KOM CHAD LUEK หรือว่าคุณวิทูลพึงประเสริฐนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ค่ะหัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันนะคะปกติคนที่เขียนจดหมายเข้ามาอย่างคอลัมน์ของเปิดซองส่องไทยลุงแจ่มก็จะเป็นเรื่องของความทุกข์ร้อนนะคะแต่วันนี้เราจะเรื่องของความสุขความสนุกสนานมาคุยกันบ้างนะคะเพราะว่าตอนนี้ปลายปีแล้วนะคะเป็น high season ของหลายๆกิจกรรมค่ะแล้วก็รวมไปถึงเวลาที่ทุกคนในครอบครัวนั้นจะได้อยู่รวมกันนะคะและหนึ่งกิจกรรมค่ะที่คนในครอบครัวมักจะดำเนินกิจกรรมร่วมกันก็คือการไปเที่ยวสวนสนุกนั่นเองนะคะแล้วก็เชื่อว่าสวนสนุกแห่งนี้คงจะเป็นสวนสนุกที่อยู่ในใจของใครหลายๆคนหลายๆครอบครัวนะคะนั่นก็คือสวนสนุก Dream World นั่นเองนะคะซึ่งเป็นโลกแห่งความสุขสนุกทั้งครอบครัวนะคะเดี๋ยวเราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวของ Dream World ที่จะมีเครื่องเล่นใหม่ล่าสุดนะคะแต่ก่อนอื่นต้องมาทักทายคุณลุงวิทูลของเรานะคะแล้วก็รวมไปถึงผู้ที่มาร่วมรายการกับเราค่ะคุณปัญจลีนิธิจิรโรจน์ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดบริษัท Amusement Creation จำกัดค่ะสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
แหมวันนี้
วันนี้เป็นวันที่จะบอกอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า Dream World จะกลับมาแล้ว หลังจากที่ได้เงียบหายไปในความรู้สึกของเรามานาน
เขาก็ไม่ได้ไปไหนนี่ เพราะว่าคุณลุงอายุเยอะหรือเปล่า
วันนี้จะกลับมาเปิดตัวอีกครั้งหนึ่ง
ประทานโทษคุณลุงอายุเยอะหรือเปล่าเลยคิดว่าเขาเงียบหายไป
ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นนะฮะแต่ว่าหูอาจจะไม่ค่อยดี
เลยทิ้งร้าง
แต่ว่าวันนี้อีกและต่อไปนี้จะเป็น
ค่ะ
วันที่เราจะได้ยินคำว่า Dream World อยู่ตลอดเวลานะครับโดยที่คุณปัญชลีจะมาทำหน้าที่ในการที่จะมาบอกเรานะครับว่าการกลับมาครั้งนี้ไม่ใช่กลับมาแบบธรรมดา
ค่ะ
มีเครื่องเล่นใหม่ที่น่าสนใจด้วย ครับ
นะคะเครื่องเล่นนั้นชื่อ
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ว่าอะไรคะ
ใช่ค่ะก็ ในปีนี้นะคะเรามีของขวัญมามอบส่งท้ายปีให้กับลูกค้าของ Dream World นะคะเครื่องเล่นตัวใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อ
ค่ะ
2-3 วันที่ผ่านมาก็คือเครื่องเล่นทอร์นาโด
ครับ
นะคะซึ่งเราได้รับการสนับสนุนจาก
ค่ะ
อิชิตันนะคะ
ค่ะ
ครับ
เครื่องเล่นตัวนี้ทุ่มทุนกว่า 80 ล้านบาท เป็นเครื่องเล่นที่มีความ
ครับ
extreme มากๆต้องขอบอกนะคะเครื่องเล่นตัวนี้เนี่ยสวนสนุกทั่วโลกให้ความ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ต้อนรับชื่นชม
ชื่อทอร์นาโดเลยเหรอฮะ
ชื่อทอร์นาโดค่ะ
ฟังดูแล้วต้องหมุนติ้วแน่เลยอะ
ครับเป็นยังไงฮะเครื่องเล่นยังไงฮะ
มัน อารมณ์มันเป็นเหมือนกึ่งพายุเวลาเราขึ้นไปเนี่ยสภาพเหมือนเราอยู่ในสภาพไร้น้ำหนักนะคะ
ครับ ครับ อ๋อครับเหมือนอยู่ในอวกาศเลยนะสิ
มัน จะอิสระมาก
ครับ
ค่ะ
นะคะแล้วก็เราจะถ้า
เห็นมีหน่วยกล้าตาย ไปทดลองเหรอฮะเนี่ย
ใช่ค่ะวันนั้นเนี่ยเราก็จะมีเซเลบริตี้ไปนะคะทางคุณตันีที่เป็นผู้สนับสนุนนะคะเครื่องเล่นตัวนี้น้องแจ็คแฟน
มีใครฮะมีใครบ้างครับ ม ครับ แล้วก็
น้องแจ็คแฟนฉัน
ฉันนะคะก็ขึ้นไปเล่นมาแล้วคุณชินชินวุฒินะคะ
ครับ
เสื้อสีฟ้านะคะ
น้องทัพทีมใช่ค่ะน้องทัพทีมนะคะนางเอกสาวสวยของเราแล้วก็
ครับ
ตัวเล็กๆนะคะ
คุณแจ็ค AF ใช่ค่ะแล้วก็ดาราภาพยนตร์นะคะคุณสลิมทุกคนนี่วันนั้นได้ขึ้นไปทดลอง
ค่ะ
ครับ
เล่นแล้ว
นี่แหละข้างหลังที่หมุนๆนั่นป่ะฮะ
ใช่ค่ะเราทำพิธีเปิดไปเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมานะคะแล้วก็กลุ่มนี้เป็นกลุ่มแรกในประเทศไทยที่ได้รับเกียรติในการขึ้นไปเล่นเครื่องเล่น
ครับ โอ้ จะขึ้นนี่ต้อง bye บายกันเลยนะเนี่ย
เหมือนเป็นการส่งค่ะ
จะได้ไปอ๋อ
ส่งท้าย
อวยพร เครื่องเล่นตัวนี้นะคะ
<laughs> ครับ
ความแรงของมันเนี่ยมัน
ข้างหลังนี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะที่กำลังแกว่งอยู่เนี่ยนะคะ
โอเค
มันเป็นการผสมผสานคือถ้าใครเคยไปสวนสนุก
ครับ
Dream World
ค่ะ
อืม
แล้วจะนึกถึงภาพเครื่องเล่นที่สนุกที่สุดคือไวกิ้ง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะจะเหมือนเรือแล้วแกว่งไปมาซ้ายขวา
ครับ ใช่ใช่
ค่ะ
ตัวทอร์นาโดก็มีคุณสมบัตินั้นเช่นกันและอีกตัวหนึ่งคือเฮอริเคน
ใกล้เคียง
อืม
ซึ่งเฮอริเคนจะเป็นลักษณะหมุนรอบตัวเองใช่ค่ะ
หมุนรอบตัวเอง
อ๋อครับ
เพราะฉะนั้น
ครับ
สองเครื่องเล่นนี้จะสนุกมาก แต่ทอร์นาโดเป็นการผสมผสานของสองเครื่องเล่นนี้ด้วยกัน
ครับ
นะคะ ตามสโลแกนของเครื่องเล่นตัวนี้คือสวิงกว่าไวกิ้ง
ค่ะ
อืม
นะคะหวาดเสียวกว่าไวกิ้งสวิงกว่าเฮอริเคนนะคะแล้ว
ครับ ไวกิ้งนี่ก็ว่าแย่แล้วนะ
เฮอริเคนก็ว่าแย่เหมือนกัน
เฮอริเคนก็ยิ่งไปกันใหญ่นี่
extreme สุดๆ
คือเรียกว่าหมุนรอบตัวเองด้วยแล้วก็
ยัง ยิ่งกว่าอีกแล้ว
แล้วก็เหวี่ย
แกว่งในเหวี่ยงในลักษณะ
งซ้าย
ใช่ใช่
ซ้ายขวาเป็นลูกตุ้มด้วย
ขวาใช่ค่ะ แล้วทำมุมสูงสุดเรามีทั้งหมด 4 ระดับนะคะ
ค่ะ
เคยไปเห็นที่เกาหลีไหมคล้าย
ตัวนี้ที่ฮ่องกงมีเหมือนกันนะคะ
ๆมีใช่ไหมครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าแต่ละประเทศก็แล้วแต่ว่าจะตั้งชื่อมันว่าอะไร
อืม
แต่เราคิดว่าคำว่าทอร์นาโดโดนใจมากที่สุดเป็น
ของเรา
ค่ะ
ไต้ฝุ่นเป็นพายุนะคะ
ครับ ครับ
มุมสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 120 องศา
ค่ะ อู้
อืม
ความสูงจากพื้น
เกินตั้งฉากอีกนะคะ
ใช่ค่ะ ความสูงจากพื้นถึงระดับสูงสุดประมาณ 20 เมตรนะคะเครื่องเล่นตัวนี้รอบหนึ่งจะนั่งได้ประมาณ
ครับ
24 ที่นั่ง
ค่ะ
อืมอ๋อนี่มันคือแกว่งด้วยหมุน
นะคะ แกว่ง
หมุน
หมุนด้วย
ด้วยหมุน
ในรอบตัวเอง
ใช่ไหม
สวิงด้วย
แล้วก็สวิงด้วยแล้ว
ทั้งแกว่งทั้งหมุนเลย
ค่ะ
สูงด้วย
แล้วก็
ค่ะ
สูงขึ้นไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
เราลองสอบถามจากน้องๆอะค่ะเขาก็บอกโอ้มันเสียวกว่าไวกิ้งจริงๆนะเครื่องเล่น
เป็นไงฮะ
ค่ะ
ครับ
ตัวนี้คือ
ค่ะ
อืม
แต่แบบ ครั้งหนึ่งในชีวิตต้องลองไปนั่งดูค่ะ
ครับ
อ๋อแต่ดิฉันคิด
นะคะ
ต้องมีกำหน
ว่าคงจะไม่มีไหมคะ <laughs> น่ากลัวจังเลย
ดอายุไหมฮะต่ำกว่า18ห้ามเข้าอะไรแบบเนี้ย
ก็ จะกำหนดที่ส่วนสูงนะคะคือต้อง
ส่วนสูงส่วนใหญ่เครื่อง
อืม
สูง
เล่นจะเป็นส่วนสูง
เท่าไหร่
ใช่ค่ะ 140เซนติเมตรขึ้นไปนะคะ
ขึ้นไปครับ
แล้วก็
แล้วก็
อายุ
โรคเหรอคะ
โรคนี่ก็ถ้าเป็นความดันหัวใจเราก็ไม่แนะนำจะมีป้ายบอกอยู่แล้วนะคะส่วนใหญ่
หัวใจความดัน อืม ค่ะ
ครับ
ลูกค้าที่มาสวนสนุกดรีมเวิลด์เนี่ยค่ะในทุก
อืม
station ของเครื่องเล่นเนี่ย
ครับ
ค่ะ
เราจะบอกแล้วว่าสตรีมีครรภ์ผู้เป็น
โรคหัวใจโรคประจำตัว
มีโรคหัวใจโรคประจำตัวก็ไม่แนะนำ
ค่ะ
อืม
ให้เล่น แต่เราจะมีเครื่องเล่นอื่นๆ
ครับ
หรือ
ไปเล่นได้
ตัว attraction ตัวอื่นที่จะสามารถ
ค่ะ
ครับ
จอยได้นะคะ
สูง140น้ำหนัก
น้ำหนักไม่เกี่ยงอยู่แล้วค่ะเพราะว่าเก้าอี้ตัวนี้สามารถรองรับน้ำหนักได้ถึง
ไม่เกี่ยงนะฮะ ครับ
2,400 กิโลกรัมนะคะ
200
อืม
เป็นระบบ safety มากๆการล็อกตรงนี้ใช่ค่ะ
ในเรื่องของการล็ อกใช่มันจะมีผลไหมคะว่าถ้าเกิดตัวใหญ่ติดพุงล็อกไม่ลง
อันนี้ไม่มีผลค่ะเพราะว่าตัว
ค่ะ
อืม
นี้เนี่ยเป็นระบบแบบ ค่อนข้างจะเทคโนโลยีสูงสุดอยู่แล้วนะคะ แล้วมี triple lock คือ
ครับ
คือจะฟิต
มีล็อก 3 ชั้น
จะฟิตจะเหมาะกับแต่ละ
จะ flexible ตามร่างกายของแต่ละบุคคลนะคะ
ค่ะ อืม
เพราะว่าอย่างที่บอกว่ารองรับน้ำหนักได้เป็นพันๆกิโลเนี่ย
อืมครับ
ดัง
ค่ะ
ก็ช้างแหละ
นั้นเนี่ยไซส์ใหญ่เล็กไม่สำคัญ
1,000กิโลก็ช้างแหละ
แล้วก็การ safety ต้องบอกว่าเก้าอี้นะคะ แม้กระทั่ง
ค่ะ
ครับ
ตัวหนึ่งตัวใดล็อกไม่สนิทแค่ตัวเดียว เครื่องเล่นจะไม่ทำงานเลย
ไม่ทำงานเลย
อืม
เพราะฉะนั้นจะปลอดภัยมากๆค่ะ ไม่ต้องห่วงในเรื่องความปลอดภัยนะคะ
ครับ อายุ
อายุนี่ก็คือเนี่ยค่ะ
ครับ
target group ของเครื่องเล่นตัวนี้อยู่ที่ 15-30 ปี
ได้ไป อืม
นะคะแต่ว่าในวันนั้นเนี่ยสื่อมวลชนเซเลบริตี้ของเรานะคะ หรือแม้กระทั่งผู้สนับสนุนหลักนะคะ คุณตันก็ให้เกียรติขึ้นไปเล่นเครื่องเล่นตัวนี้มาแล้ว
อืม
กำลังจะถามว่าคุณตันขึ้นไหมคุณตันหลายสิบแล้วนะ
ใช่ค่ะ
ลืมลืมตัว
ค่ะ คุณตันให้เกียรติขึ้นเครื่องเล่นตัวนี้แล้วนะคะ
ค่ะ
อะไร
แล้วก็
แล้วลงมา
สนุกมากๆเลยค่ะ
ลงมาเป็นไงฮะคุณตัน
ก็รู้สึกแบบ
ได้มีใครคุยด้วยไหมฮะ
ก็นักข่าวก็สัมภาษณ์กันเยอะแยะมากมาย เธอก็บอกว่า
ครับ
นกชอบประโยคนึงที่คุณตันพูดนะคะวันนั้นเธอบอกว่าจริง
ค่ะ
ๆ แล้วเนี่ย มันดูน่ากลัว
อืม
แต่จริงๆแล้วสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือตัวเอง
อ๋อ
คือกล้าที่จะขึ้นไปหรือเปล่า
แต่ถ้าเราเอาชนะความกลัวด้วยเอาชนะตัวเองได้ เราก็สามารถขึ้นเครื่องเล่นตัวนี้ได้ค่ะ
อืม
ครับ
ถ้าเราไม่มองปัจจัยนอกเรื่องสุขภาพนะคะนกว่าทุกคนสามารถเล่นเครื่องเล่นตัวนี้ได้
ค่ะ
อืมครับครับ
นะคะ ใช่ค่ะ
ก็เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตเหมือนกันนะคะ
อืม
ครั้งหนึ่งใน
ขึ้นไปอาจจะอย่างเมื่อสักครู่ที่คุณลุงบอกเหมือนจะอยู่ในสภาพไร้น้ำหนักเหมือนกันเพราะมันเหวี่ยงรอบตัวเองแล้วหมุนไปหมุนมา
อืมใช่
คล้ายๆนะคะ
ถ้านอกไร้น้ำหนักก็คืออยู่ในอวกาศแล้ว
ใช่ค่ะ
อืม
ใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ครับครั้งสุดท้ายที่คุณไปที่นี่เมื่อไหร่
ค่ะ โอ้น่าจะร่วม
คุณไปเล่นอะไร
ไปเล่น Super Splash เราเล่นนี่เล่นแบบว่าเขาปิดแล้วด้วยนะเป็นชุดสุดท้ายของ Dream World ในวันนั้นเขาแถมให้วิบอกไปคุณบัญชลีจะกลับไปไล่เบี้ยหรือเปล่าไม่รู้
อืม ฮะ ไม่เป็นไรหรอก
ไม่ค่ะ
ไม่หรอก
<laughs> แล้วเปียกหมดเลยทั้งศีรษะทั้งตัวเปียกสนุกมาก
สนุกมากค่ะ สนุกมากค่ะ
อ๋อสปาที่เปียก
คือ ล่องแก่งอะ
ล่องแก่ง
ถ้าสมัยคุณเรียกล่องแก่งคุณลุง
ล่องแก่งค่ะ
ใช่ใช่ครับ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 
สมัยคุณจะเรียกล่องแก่ง
ค่ะ
<laughs> สมัยนี้ฉัน Super Splash มันจะประมาณ2 เมตรถูกไหมฮะ
อืมใช่ใช่ใช่
ค่ะ
ตัวคลื่นน้ำจะประมาณ 2
ใช่
อืม
เมตรกว่าโอ้
ใช่ค่ะ
อืม
โหแล้วก็แถมให้ชุดสุดท้ายเขาปล่อยวน3รอบเปียกแบบว่าตั้งแต่ข้างนอกข้างใน
นะ ครับ อืม ครับ
สนุกมากนะคะแล้วก็จะมีหลายอย่างแต่ถ้าชอบฮิตเนี่ยม้าหมุน
อืม ก็แสดงว่า อืม อ๋อมาหมด
นี่ค่ะคุณ
<laughs> เข้ากับหน้าไหมอะเล่นม้า
นี่ไงนี่ไง
นี่ค่ะเห็นไหมคะภาพ
หมุน
อืม
บรรยากาศวันนั้นค่ะ
ครับทุกคนเอาใจช่วยนะเนี่ยดู
โอ้ ค่ะ
เป็นกำลังใจอย่างมากค่ะ
ว่า ใช่ไหม
อันนี้ก่อนขึ้นใช่ไหมคะยังพูดได้
มีใครห้ามให้ขึ้นไหมครับ
อั นนี้น่าจะเป็นหลังจากขึ้นลงมาแล้วค่ะให้
อันนี้ก่อนหรือหลัง น่าจะเป็น
ขึ้นลงมาแล้วใช่ไหม
สัมภาษณ์แชร์ความรู้สึกที่
โอ้เนี่ยแสดงว่ายัง
โอ้
เป็นยังไงบ้าง
เก่งอยู่
โอ้หน้าตาก็ยัง
ยังปกติ
ยังยิ้ม
น่านับ
ค่ะปกติค่ะ
แย้มนะ ดิฉันส่งคุณลุงหรือดิฉันไปบ้างอะ
เออ
แล้ววันนั้นมีนางงามไปขึ้นเครื่องเล่นด้วยนะคะ
โอ้ ค่ะ
อืม
จะมีนางงามค่ะ
ใครเอ่ย
เป็น Miss Tourism ที่ได้รับ
อ๋อครับ
ล่าสุดเนี่ยค่ะ ปีนี้ถึงก็ถอดมงกุฎกันเลยนะคะ
อืม อืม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 
ถอดมงกุฎถอดสายสะพาย ถอดรองเท้าคือฉันไม่ห่วงสวยแล้วฉันขอครั้งหนึ่งขอสัมผัสเครื่องเล่นนี้หน่อยว่า
ขอขึ้นหน่อยใช่ไหมเออ
ค่ะ
มัน extreme ยังไง
ครับ
แล้วก็ ขึ้นถึง2รอบนะคะ
โอ้
ครับ
วันนั้นเนี่ย
แสดงว่าสนุกมาก
ใช่ค่ะไม่ได้รอบเดียวนะคะ
อืม
ขออีก
อืม
ต้องบอกว่า
ครับ
เป็นอะไรที่แบบว่ายอดเยี่ยมมากจริง ๆ เลยนะคะ
อืม นี่กำลังจะขึ้นหรือเพิ่งลง
นี่นะคะ
นี่ขึ้นลงมาแล้วค่ะ
มานี่กำลัง
ลงมา
ก็เมื่อ
ลงมา
แล้วค่ะ
กี้ขึ้นไปนี่ลงมาแล้วค่ะใช่ค่ะ
แล้วถอดแล้วใช่ไหมอ๋อครับ
เดี๋ยวดูตอนเดินนะว่าขาจะยังเดินได้หรือเปล่า
ยังชูไม้ชูมือได้นะ
อ๋อ
อ๋อ
คะแล้วก็
ยัง
ไม่มีขาอ่อนขาสั่นนะคะ
วันนั้น ใช่ค่ะ แล้วก่อนที่จะเปิดเครื่องเล่นตัวนี้เรามีการทำกิจกรรมโปรยก่อนหน้านั้นนะคะเป็น
ค่ะ
ครับ
teaser นะคะทำกิจกรรมแฟลชม็อบ
อ่ายังเดินได้ปกติอืม
นะคะ ถ้าเห็นตามหน้าหนังสือพิมพ์ก็จะมีข่าวลงไปบ้าง
ค่ะ
ก็คือเรามีการชวนกลุ่มวัยรุ่น น้องๆนักศึกษานะคะนักเรียนมา
ค่ะ
อืม
ร่วมเต้นแฟลชม็อบที่ ห้างสรรพสินค้าตรงเซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะ
ค่ะ
ครับ
ก็ได้รับการตอบรับอย่างยิ่ง แต่ละคนก็ ปรากฏการณ์นี้คือแฟลชม็อบเหมือนกับไม่ทันตั้งตัวเกิดอะไรขึ้น อยู่ดีก็จะมีคนกลุ่มคนมาเต้นจาก 50 เป็น
ค่ะ
100 เป็น 200 คน
อ๋อ
อ๋อนี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีกล้องจับไว้เยอะแยะมากมาย แล้วตอนนี้ก็
ครับ
คลิปตัวนี้ก็ได้ถูกโหลดเข้าไปใน YouTube เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อืม อืม
อัพไปได้ 3 วันก็มีคนเข้ามาดูเกือบ 20,000 วิวแล้ว
อ๋อครับ
อืม
นะคะ ก็ทุกคนก็ชื่นชมว่า นานๆจะเห็นแฟลชม็อบดีๆ สักชิ้นหนึ่งของ
ก็คือ
เด็กไทยที่ร่วมกันมาทำตัวนี้
เรียกว่าพอมีคนล้อมรอบเนี่ยไม่เต้นเริ่มจะอยู่ไม่ได้แล้ว
ต้องเต้นค่ะแม้กระทั่ง
นะคะคนที่อยู่ตรงกลางนะคะตรงที่ลูกศรชี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แม้กระทั่งคนที่ไม่ได้อยู่ในแฟลชม็อบก็ขยับตัวตามไปด้วยนะคะ
อ่า
ค่ะ
คือเป็นอารมณ์ที่สนุกสนานมากๆเลยนะคะในวัน
อืม
อืม
นั้น
อืม
ค่ะ
นี่
ความหมายคืออะไรฮะของการทำนี้
ความหมายก็คือว่าเราสื่อ
ท้องด้วยนะผู้หญิงคนเมื่อกี้เนี่ย
<laughs> คือเรากำลังจะบอกว่าผู้หญิงท้องเนี่ย
เอาคนนี้
อ้าวคุณตัน
เหมือนมาเที่ยวใช่ไหมคะกำลังจะให้
ค่ะ แทรกอยู่ค่ะ
ครับ
กำเนิดอะไรบางอย่าง
ค่ะ
อ่า
ซึ่งเราก็ไปสอดคล้องกับการกำเนิดพายุณที่จุดนั้นก็คือกำเนิดพายุแห่งความสนุกก็คือพายุทอร์นาโด
อ๋อครับ
ค่ะ
อืม
ที่กำลังจะมีขึ้นที่สวนสนุก Dream World
อืม
ครับนี่ลืมตัวใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเป็นเหมือนกับเราพยายามทำ
มีท้องก็
viral marketing นะคะเป็นการสื่อ
อ๋อครับ
อ๋อแต่อันนี้น่าจะเป็น
ในโลกของ
mock up
เป็น mock up
เป็น
mock up ใช่
ค่ะเป็น mock up
mock up mock up
ไหมอ่
ใช่ค่ะ
ค่ะเป็น mock up
าครับ
เราทำสื่อตัวนี้ออกมาแล้วก็ไปลิงก์กับเครื่องเล่น
ค่ะ
อืม
แล้ววันนั้นคุณตันก็ให้เกียรติมาเป็นหนึ่งในเซเลบริตี้ในการร่วมเต้นในครั้งนี้ด้วย
ครับ
ค่ะ
นะคะ
อืม
ก็ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีจากกลุ่มน้องๆนะ
ค่ะ
อืม
คะที่ทั้งคนเต้นคนดู แล้วก็เข้าตามกันไปดูใน
ฮะ
YouTube ในตอนนี้
ค่ะอืม
อืม
สนุกมากๆจริงๆค่ะ
อืม
ครับไม่ใช่กังนำใช่ไหมเนี่ย
นะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ชม ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่นะ
แหมพูดถึงกังนำอยากให้คุณลุงเต้นโชว์จังเลย
ค่ะ
โอ้ยผมจะไปเมืองเลยก่อน
<laughs> ไปดูผีตาโขนเต้นกังนำ <laughs> เอาพูดถึงแต่ละปีนี้ก็มีการประดิษฐ์คิดค้นเครื่องเล่นตลอดนะคะแต่ว่าทำไมเราถึงเลือกตัวทอร์นาโดนี้เข้ามาล่ะคะ
ค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะทางคุณพันนินกิติพราพรที่เป็นเจ้าของธุรกิจนี้นะคะเธอ
ค่ะ
ครับ
ก็ เป็นเจ้าของตั้งแต่แดนเนรมิตเลยนะคะแล้วก็มาเปิดที่
อืม
อืม
Dream World ตอนนี้เป็นปีที่
ค่ะ
18 แล้วนะคะ
ค่ะ
ครับ
คุณพันนินก็จะมีทีมงานที่มีความเชี่ยวชาญบินไปทั่วโลกเพื่อจะ
อืม
survey ว่าเครื่องเล่นตัวไหนนะคะที่มีความ
ค่ะ
อืม
สนุกสนานเหมาะสมกับสภาพของประเทศบ้านเรา
บ้านเรา นิสัยคนไทย
ใช่ก็จะทำ
ค่ะ
survey ซึ่งค่อนข้างจะมืออาชีพมาก ๆ เพราะอยู่ในวงการนี้มากว่า 40 ปีนะคะ
ค่ะ
อืมครับ
แล้วก็ในอนาคตสำหรับ Dream World เนี่ยก็คงจะมีการนำเครื่องเล่นเข้ามาอย่างน้อยปีละ 1 เครื่องเล่นนะคะ
อืม
ก็ในอนาคต แล้วก็ในเชิง
ค่ะ
Marketing ในเชิงการตลาดที่เราอยากจะทำให้คนที่ได้ประโยชน์สูงสุดคือผู้บริโภค
ครับ ครับ อืม
ได้เล่นเครื่องเล่นที่มีความสนุกสนาน แล้วตอบโจทย์ความสุขของทุกคนในครอบครัวแล้วเนี่ย
ค่ะ
ครับ
เราก็ยังหาพันธมิตรใหม่ๆ ที่จะมาร่วมจอยกัน เหมือนปีนี้เรามีอิชิตันมาเป็นพันธมิตรกับเรา
ค่ะ
ครับ
นะคะ ซึ่งเดี๋ยว เชื่อว่าทางอิชิตันก็คงจะมีแคมเปญในการที่จะ
อืม
เชิญชวนลูกค้าในการเข้ามาใช้บริการในครั้งนี้
ครับ ฮะ กินชากันจนอ้วนแล้วก็จะได้เล่น
นะคะ
เอาก็ไม่แน่เปิดฝามาแล้วฝาไปเข้าสวนสนุกดรีมเวิลด์ได้
ใช่อาจจะเล่น
ครับ
เลย
ฟรีได้เลยนะคะแค่มีขวดนะ
เล่นฟรีได้เลย ใช่
เออ
ฝาอาจจะชิง
ค่ะฝาก็ชิงทองไปแล้ว
ทองแต่ขวดเล่นทอร์นาโดอะไรแบบนี้
เออครับ
เอาสลากข้างขวดไปเล่นทอร์นาโดก็ได้
อืมครับ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าคุณตันความคิดเขาไม่เหมือนใคร
ปลด ใช่แต่ว่าปัญหามันก็คือว่าวิธีเล่นอย่างเงี้ยมันเป็นของใหม่แต่ว่าทั่วโลกเขานิยมกันหมดแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมแล้วของเล่นอื่นๆนะครับมีอะไรบ้างฮะนอกจากตัวนี้แล้ว
ของมารีวายเรื่องตัวเก่าหน่อยนะ
ยังอยู่ไหมของเล่นอื่น
ก็ ของเล่นอื่นๆที่
มาหมุนถ้วยหมุนสำหรับสมัยดิฉันนะ
ๆยังอยู่ไหม ตอนนี้คุณไปไม่ได้แล้ว
ตัวไวกิ้งค่ะ
ทำไมอ่ะนั่งได้
เอาไว้ลองไปดูดิ
ทำไม
ยังนั่งได้อยู่ค่ะ
ผมจะเอาถุงพลาสติกไปรองเลย
ยังนั่งได้ ไม่มีของเก่าใครออกนั่งมาหมุน
อืม
trick ตัวหนึ่งของการเล่นเครื่องเล่นอันนี้ที่
ค่ะ
ครับ
เป็นความ extreme นะคะ เมื่อเราขึ้นไปแล้วเราต้องปลดปล่อยค่ะ
อืม
กรี๊ด
ตะโกนกรีดร้อง
ครับ
ตะโกนกรีดร้องคือเราม
อ๋อเหรออ๋อ
โอ้พูดถึงคนเครียดๆน่าจะดีนะคะ
ีอะไรอยู่ข้างในคือ เฟ้นออกมาให้หมดเลยค่ะต่อมอะดรีนาลีนจะหลั่งทันทีเมื่อเรากรี๊ดออกมา
อืม อืม
มันเป็นการปลดปล่อย
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเรา relax ในการเล่นเครื่องเล่นแล้ว ความสนุกมันจะตามมาค่ะ
อืมโกรธ
คือ
มันจะไม่
ใคร
ถ้าเรายิ่งไป
เครียด
โกรธใครก็ไปเลย
ใช่ตะโกนให้สุดเสียง
ทอร์นาโด ใช่ไหม
ตะโกนให้สุดเสียงแต่ว่าถ้าไปเครียดฉันขึ้นไปฉันต้องเวียนหัวตรงนู้นตรงนี้
ครับ
ลงมา
มันบีบตัวเอง
มันจะบีบคั้นค่ะต้องไปปลดปล่อยนะคะ
ลงมาแล้วจะยิ่งเป็น
อืมแล้วมี ของเล่นอื่นนะครับ
ของเก่า
ก็
ที่ยังมีอยู่
ไวกิ้งก็ยังได้รับความนิยมนะ
ยังได้อยู่
ไวกิ้งยังอยู่
คะเฮอริเคนแล้วก็ตัวปราสาทผีสิง
ครับ
ตอนนี้เรากำลัง
อ๋อปราสาทผีสิง
อยู่ในช่วง
อืม
renovate นะคะ
ให้น่ากลัวกว่าเดิม
ให้น่ากลัวกว่าเดิม
อืม
ค่ะ
ให้มีความน่าสนใจมากขึ้นซึ่ง
แล้วก็มี
รับรองว่า
อืม
ช่วงที่ปลายปีที่จะเปิดเนี่ยปราสาทผีสิงเวอร์ชั่นใหม่เนี่ย
ครับ ครับ
จะได้รับการตอบรับเป็นที่
เจอผี
โอ้นี่ดิฉันก็เล่นนะ
ท่วมท้น
เจอผี
ลุ้น
แน่ๆค่ะ
นานาชาติแน่เที่ยวนี้
อุ้ยก็ปกติก็นานาชาติอยู่แล้วดิฉันไปแล้วฉันก็จะลุ้นว่าเขาจะโผล่มาเมื่อไหร่
ครับ